ຊິມີປາຢູ່ບໍ່? ແຫ້ງແລ້ວ ແຫ້ງແລ້ວ ຫາປາຄໍ່ບາດນີ້. ໂອ້ ໂຫ ເລີຍ ໄດ້ໜຶ່ງໂຕແລ້ວ. ກາເພີ
ປາຄໍ່. ສະ ມັນຫາໄປດີດີກວ່າ.
ພີ່ນ້ອງ ປາດຸກກໍໄດ້ສາມໂຕ ປາຄໍ່ນ້ອຍ ປາເຂັງໄດ້ຫຼາຍທຸກຄົນເອີຍ. ໄປເລີຍ. ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ກໍເຮົາກໍໄດ້ໄປນາທຸກຄົນເລີຍ ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຫຼາຍມື້ແລ້ວ ພາພີ່ນ້ອງ ຫຼື ຍາດໄປໂຮງໝໍພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ຢູ່ມຸກດາຫານ ໄປນອນຢູ່ພຸ້ນກະປະມານ 4-5 ຄືນ ເຮົາກໍໄດ້ກັບມາມື້ວານນີ້. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປນາ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນຢູ່ນາພຸ້ນແຫຼະ. ຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນເອີຍ ມັນຊິໄດ້ຫຍັງ. ໄປກັບເມ ບາງເທື່ອມື້ແລງເຮົາໄດ້ນອນຢູ່ພຸ້ນທຸກຄົນເອີຍ ເອົາເຄື່ອງໄປ. ໄປກັບເມ ສະເພັນຢູ່ຕຳຫູສິນ ຢູ່ເຮືອນ. ກໍໄດ້ເຂົ້າໄປແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ໄປນາ ສວາຍເຕີບແລ້ວຕາເວັນກັບມື້ນີ້ນະ. ໂອ້ໂຫ ຄວາຍຫຼາຍ.
ว่าหาเฟิงกับเฟิงโง่กินเฟิงมันนะ หอนหนาพอดี ว้างูควายกลายเลย งั้นเฮาโซได้แล้วบ่ ท้องฟ้าคือฝนจะตกนี่ทุกคนเนี่ยมันนี่ ไก่ก็ปล่อยปลาตะหน้าไปเลยนี่ ตัวน้อยกากินแล้วกินทุกคนเลย ตัวนั้นก็ลูกมันมีเลย ใช้แล้วกินหมด วันนี้ได้แหมานำทุกคนเลยนี่ ตึกแห ลองเบิ่งมันสิมานบ่ แห่ขึ้นเผาแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย โอ้แห่กะ ไปหาตึกลงเบิ่งมันสิมานบ่ ตึกปลายาแล้วเฮาสิยามโกดแน่มื้อนี้โกนก็แต่โดนเลยบ่ได้ยาม ไปหาตึกแห่ลงเบิ่งก่อนทุกคนเลย น้ำก็แห้งแล้วนะสูงนี่นะ สูงนี่มันก็เดือน4เดือน5เลย โอ้มีเป็ด โอ้เนี่ย อ๋อน้ำก็แห้งมาเลย โอ้ตึกแห่ทุกคนเลยมาเห็นนี่ ปลาลายขนาดเลย เอาซาก้อนนี่เอามีมดนะโดดนี้นะ เอาดูบมันนั้นมันขำ แล้วปลายังอยู่ ออกมาตะโกนไหมนี่ โอ้โกนไม้นี่จุงใส่มีปลานะ ปลาขอเลย นอนโคลอยู่เลย ว้าโง่ควายกันลาย ฮึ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  ฮึ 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 ปลา โอ้ปลาดุกทั้งหมดเลย ว้าปลานะ ว้าปลาดุกทั้งหมดทุกคนเลย ปลาดุกทั้งหมดเลย เขาโกน ปลาเป็นเดียว น้ำนิดหน่อยนึง
พูดถึงช้าเป็นผู้ยืดเรา
ลงเหรอ สิมีปลาอยู่บ่
นอน
นี่แห้งแล้วทุกคนเลยแห้งแล้วแห้งแล้วหาปลาคอบ่ดิ โอ้ ตัวใหญ่เลย
มาดิ
ได้หนึ่งตัวแล้ว กาเพิ่
โอ้โห
แต่ก่อนเราว่าจะตึงแห่ เห็ดปลาอยู่นี่มันลาย อ้อตะโกนไม้นะทุกคนเลยนะโกนไม้นะ เมื่อดูบนะฮะเอาไปได้ มันเข้าโกนไม้แล้วมัน
ไปเลยนะ
ปลาไปเลย
เขาน้อย
ปลาเข็ง โอ้อยู่น้ำห้อยนี่ นี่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 ไปละ ไปละ ปลาหลายอยู่นะทุกคนเลย
คือเสียงวนตุบตับตุบตับ
นี่หูเอ็ดทุกคนเลย ปลาหูเอ็ดตกใหญ่เลย โอ้ ปลาตรงเลิกผู้
เนี่ยนี่ก็เหมือนเลย คือมันจะแบบแค่นั้น
หูเอ็ดเลยนี่
โอ้โห
โอ้สุขใจเขาเอาแล้ว ไปเลยเห็นอยู่บ่
อืม
นี่ เก่ง อย่า เก่งนี่ตัวอย่า โอ้
นี่ก็คือ
เก่งลายนี่อยู่บนตุ่ม
จะมันหาดีดีบ่
เข่งลายบนตุ่ม ปลาเขาก็ได้หลายเติบทุกคนเลยเขาจะไปล้างอยู่พุ่นละผายใหญ่พุ่นละมันใสเด้ แห่ก็ถือว่าอะไรชื่อว้าวสิตึกแห่ไปสิตึกลองเบิ่ง สิมานอยู่บ่ ตึกอยู่ผายใหญ่พุ่นนะ ล้างจะหันบ่ ล้างขาคลองนี่ไปเลยเลย
แต่ไหนจะล้างค่าคลองนั่นล่ะ
ปลาลายอยู่เลยทุกคนเลยดิ ต้องลายโคตรมาตึกเอามองกัดตัวนี้นะ ปลาใหญ่ลายอยู่นี่ ปลา นี่ล้างแล้วทุกคนเลยปลาตัวนี่ ฮะถอยสักครู่นี่ ถอยเลย ไปพี่น้อง ปลาดุกก็ได้3ตัว ปลาคอน้อย ปลาเค็งได้หลายทุกคนเลยไปเลย โอ้ โห ลงผาอีบ่นี่บ่ อันนั้นไปเชื่อป่ะ
เอากระตาเอากระตาไป
นะ อันนั้นไปเชื่อป่ะ
บ่เจอกระตาไปอย่าเอาคู่นี่ให้น้ำเลย
ไม่ได้ปลาเขาใหญ่ได้ ปลาเขาใหญ่คือจุป่าไหมนี่ บัดนี้ก็ได้มือคุณเลย หาเห็ดยูกินก่อน ปลาเขาถือว่าได้หลายเติบ ปลาบ่เฮนั่นนะ เราสิมาดังไพ่อยู่แต่เถงทุกคนเลยมันนี่ ให้กินข้าวอยู่แต่เถงเลย เราจะเห็นเมนูแกงปลาทุกคนนะมันนี่ แกงปลาคอเลย ขอปลาดุก ขังไว้นี่เลย ปลาหนองน้อยๆนึงก็ได้หลายเติบทุกคนเลย ปลา ตัวนี้ก็ แจ่วก่อน หม้อน้อยนี่บ่
เนาะ
หม้อใหญ่นี่
มันก็เฮือน แกงแค่สองตอน
เนื้อปลาอันนั้นได้เสิร์ฟนำ ปิดน้ำฮ้อนเหนียวปลาลงทุกคนเลย ขางหม้อก่อน หาหมดแดงมาซื้อ แกงส้มๆแซ่บ น้ำก็คือสีฮ้อนแล้วแหละทุกคนเลย เออสีฮ้อนแล้ว จะเดินไปหาหมดแดงมาซื้อ หาหมดแดงมาซื้อทุกคนเลยป้าหาหมดแดงนะ โอ้สุดยอดสุดยอด ปัดหอยซะอีก
แล้วบ่ปลานี่
นี่ สุกเลยแกงเข้ากัน
ชม
ซุ่มและแกข้าว นี่แล้วทุกคนนะแกงปลาเฮามานี่ ปลาแกงปลาดุกปลากระเดิดแน่ กุ้งนำ มาทุกคนกินข้าวเที่ยงเดียววันนี้ โอ้ปฏิแซ่บขนาดเลย แกงปลาขอใส่หมูแดง ไก่ก็หันดีดี เขาอยากเกิดมาน้อยทุกคนเลย ผู้จะได้คาบแลนพุ่นละ โอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ มื้อนี้ถือว่ามาหน้าทุกคนเลยคลิปกะ 5-6 มื้อแหละบ่ได้ลง พอดีเฮาคาเวเฮาพา พี่น้องไปหาหมออยู่ผู้แหละมุกดาหาร หากมามือวานนี่ มาแล้วก็ได้มาหน้ามาหาอยู่หากินคือเก่าทุกคนเลยมาแล้วก็เอาว่าสิตึงแห่สะเอาเห็นปลาลาย เฮาดูเฮาก่อนนี่แหละ เฮาเอามีมดมันเข้าโกนไม้ทุกคนเลยมันออกมาตะโกนไม้แล้วก็ มันออกมาอยู่วังน้ำมาก็ถือว่า เฮาสะอีมื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบ มามื้อนี้ก็แกงกิน แกงกินแน่ทุกคนเลยขังไว้อีก กินหลายมื้อตัวที่มันบ่ได้ตายปลาเค็งปลานะ ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามและรับชม